ยกต่อไปนี่เป็นยกที่2นะครับ ศึกมวยเด็ด789นะเพชรยินดีราชดำเนินนะครับวัน นี้เป็นวันพฤหัสที่20 เมษายน 2566 นะครับ หมดยกที่1ขึ้นยกที่2น้ำเงินต่อ 3-2 นะ ไอ้แดงนี่ได้ยา 30,000 แดงต่อยต่างจังหวัดนี่ใช้ชื่อสมานเดชนะครับใช้ชื่อวันดีลูกวันใหม่ต่อยกรุงเทพใช้ชื่อนนทชัยนะครับสวมสีเสื้อ MC77 ส่วนน้ำเงินในเพชรสิงห์ขอนนะครับมวย3วัน3คืน ค่ายใหม่นะเห็นในใบเขียนอยู่ ยกที่2ปล่อยตัว ปล่อยตัวนะน้ำเงิน 5-3 ต่อ น้ำเงิน 7-4 แดงโดนขา อยู่น้ำเงินนะ 7-4 น้ำเงินเดินแดงตั้งรับ ไอ้แดงนี่ซ้ายนะ แย่งกันเกิดนะในเมืองกรุงนะ น้ำเงิน 7-4 ต่อ
มวยคู่ที่ 6นะครับ
น้ำเงิน 7-4
แดงวันนี้ลูกบ้านใหม่น้ำเงินเนเชียวเพชรสิงห์ขอนชอชินบุญ คนละวัยกัน
ไอ้แดงนี่ซ้ายนะฝีมือจัดจ้านนะน้ำเงินนี่เข่า น้ำเงินเตะขาไปทีน้ำเงิน 7-4 2 รอง น้ำเงิน 7-4 น้ำเงินเตะขวา น้ำเงิน 7-4 ยก2นะยก2เป็นคู่ที่6ของรายการนะไอ้แดงนนทชัย MC77 หรือว่า วันดีลูกวันใหม่อ่ะส่วนน้ำเงินในเพชรสิงห์ขอน กอชินวงศ์อ่ะ ไอ้แดงโดนหมัดอีก ใครโดนใครหล่นนะโดนไม่ได้ทั้งคู่นะ คู่นี้มีสิทธิ์นับน็อกเลยอ่ะเพราะว่าก็โดนไม่ได้ทั้งคู่ ไอ้แดงก็โดนไม่ได้น้ำเงินก็โดนไม่ได้ไม่รู้ใครจะหล่นนะ น้ำเงิน2ต่อ 7-4 2 รองอยู่น้ำเงินยกที่2ใครโดนใครหล่นน่ะ ไอ้น้ำเงินนี่ก็โดนน็อกบ่อย ฝีมือมวยอยู่ที่ฝ่ายแดงแน่นอนน่ะ เหมือนจ่อยาง ขอให้แดงต่อยหมัดแม่นๆได้ลุ้นเลย บวกไปเลยใครโดนใครหล่นน่ะ ไอ้แดงโดนท้องน้ำเงินก็โดนหมัด ใครโดนใครหล่นน่ะ โดนไม่ได้ทั้งคู่นะ อยู่น้ำเงิน 7-4 2 รอง ไอ้น้ำเงินก็โดนไม่ได้นะ น้ำเงิน 2-1 ได้แข็งแรงอยู่ตอนนี้ ต่อยหมัดเยอะๆไอ้แดงต่อยหมัดเยอะๆไอ้น้ำเงินล้มลงไป 7-4 รอง 7-4 รองไอ้แดงต่อยหมัดเยอะๆเด้ รอง2รองนะอยู่น้ำเงินยกที่2ต่อยหมัดแม่นๆหน่อยแดงต่อยหมัดแม่นๆหน่อย ไอ้น้ำเงินนี่มันโดนไม่ได้อยู่แล้ว แลกหมัดกันแล้ว ไหล่แข็งกันอยู่ ไหล่แดงน้ำเงินแดงล็อกคอได้ ลอง7-4ลองเลย ปลายยกนะปลายยกที่2นะ น้ำเงิน7-4น้ำเงิน7-4น้ำเงินต่อยหมัดไม่โดน แดงเตะก้านคอเด้ เตะก้านคอเด้เตะเด้ เตะเด้แดง ไอ้แดงไม่เตะเว้ย น้ำเงินเตะขา ปลายยกปลายยก2 ต่อ 2 ต่อ หมด2ขึ้น3เจ็บขาด้วยว่าไว้แดง เดินเตะฟันยางตัวเองเลยนะแดงเนี่ยหมดยก2นี่พ่นฟันยางเลยว่ะ ขามีปัญหาแน่เลยแดง อยู่น้ำเงิน2-1นะน้ำเงิน2-1หมด2ขึ้น3ไอ้น้ำเงินเที่ยวนี้ไปซ้อมอยู่สอเดชพันธ์นะครับ5-2 ต่อน้ำเงิน5-2 ต่อ5-2 ต่อ3รอง โดยยกนะไม่รู้จะน็อกหรือเปล่าใครน็อกใครนะครับ5-2 ต่อ3รอง3 ต่อ 3 ต่อ 3 ต่อ หมด2ขึ้น3นะครับ ไอ้แดงนี่ยังไม่ออกอาวุธนะคุมอยู่นะ ต่อเพลินระวังนะครับ ใครโดนใครหล่นได้นะ น้ำเงินนี่แพ้นอกมา2ไฟแล้วเที่ยวนี้ตั้งใจมาเกิดนะไปซ้อมอยู่สอเดชพันธ์นะครับ เสียบีทวีศักดิ์นะน้ำเงิน3-1ทวีศักดิ์นี่ไปสอนน้ำเงินแล้วทวีศักดิ์ให้เดินติดๆนะครับเดินติดๆทวีศักดิ์ไปสอนแล้วเพชรสิงห์ขอน ส่วนฝ่ายแดงนะครับดูที่มุมนะครับ ก็มีหัวหน้าค่ายนะครับ เซียนมวยนี่ไม่มีนะ เซียนมวยมุมแดงไม่มีเลย หมดยก2ขึ้นยก3นะครับ ราคาน้ำเงินอยู่ที่3-1นะ คู่นี้ผมดูว่าใครโดนใครหล่นเลยนะ ไอ้แดงก็ยังไม่เข้าอาวุธนะน้ำเงินในเจาะยางมีอาการไอ้แดงอะ ราคาอยู่น้ำเงินประมาณ 3-1 ยกต่อไปยกที่3นะครับคู่ที่6มวยเด็ด789นะครับศึกเพชรยินดีนะครับวันที่20 เมษายนนะครับเวทีราชดำเนินนะครับยกที่3ฝ่ายแดงนี่วันดีนะครับลูกบ้านใหม่หรือว่านนทชัย MC77 ส่วนน้ำเงินในเพชรสิงห์ขอนมวย3วัน3คืนหรือว่ากอชินวงศ์ น้ำเงินเป็นต่อในมุมพนันใน 3-1รูปร่างไอ้แดงได้เปรียบมวยซ้ายยังไม่ออกอาวุธนะ ยกที่3ปล่อยตัว ไอ้แดงนี่ขวางหน้าหยุมกันนะหยุมกัน ไอ้แดงนี่ออกหมัดเยอะๆได้ลุ้นเลยนะไอ้แดงล้มลงไป 3 ต่อ 4 รอง3 ต่อ 4 รองนะ หยุมกันนะน้ำเงินโดนไม่ได้เหมือนกันนะใครโดนใครหล่นนะ น้ำเงิน 3-1 นะน้ำเงิน 3-1 ยกที่ 3 นะน้ำเงิน 3-1 ไอ้แดงขวางหน้าได้นะหยุมกันนะหยุมกัน5-2-3 รอง ใครโดนใครหล่นนะน้ำเงินก็โดนไม่ได้นะ ไอ้แดงต่อยหมัดเยอะๆได้ลุ้นเลยนะ ไอ้แดงโดนศอกก่อน ไอ้น้ำเงินไอ้แดงต่อยหมัดแลกกันแล้ว ใครโดนใครหล่นเลยนะ ลองสามลองไอ้แดงขวางหน้าได้ไอ้น้ำเงินโดนศอก ใครโดนใครหล่นอ่ะดูไอ้แดงต่อยหล่นได้เลยนะไอ้น้ำเงินแตกน้ำเงินแตก น้ำเงินแตกน้ำเงินแตก ไอ้แดงโดนหมัดเอาใครดีกว่ากันวะ อยู่ที่หัวใจเว้ย อยู่น้ำเงินไอ้แดงล้มลงไป3 ต่อ 4 รอง3 ต่อน้ำเงิน 3-1 หัวใจน้ำเงินมันดีกว่าว่ะ ไอ้แดงหมดแล้วไอ้แดงหมดแล้ว ไอ้แดงหมดแล้วน้ำเงิน 5-1 น้ำเงิน 5-1 ไอ้แดงหมดเว้ย ไอ้น้ำเงินจะไม่ไหวแดงไม่ไหวก่อน ไอ้แดงโดนขาอีก ไอ้แดงจะนอนแล้วว่ะ น้ำเงิน 10-1ดูไม่น่ารอดว่ะ ไม่น่ารอดไม่น่ารอดไอ้แดงนอนแล้ว น้ำเงินชนะน็อกน้ำเงินชนะน็อก ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสิงห์ขอนนะครับกอชินวงศ์หรือมวย3วันน้ำคืนชนะน็อกยกที่3นะครับ หัวใจสู้น้ำเงินไม่ได้นะครับหัวใจสู้น้ำเงินไม่ได้ ก็
ผลการแข่งขัน
ดีใจกับผู้ชนะนะครับ
เพชรสิงห์
ให้กำลังใจกับผู้แพ้นะครับ
มาย3วัน2คืนนักมวยฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะน็อกเอาท์ไปในยกที่3
ไอ้แดงเป็นลมแดงเป็นลม ตกลงน้ำเงินชนะนะครับน้ำเงินชนะ